เอาจ้ะ โจทย์เดไซน์เนาะ ขออภัยจ้ะ เมื่อกี้ส่งมา รีครูพลาดไปนิดนึงนะลูก เราจะหาเดไซน์แปดใช่ไหม แล้วก็ D แปด เท่ากับ แปด คูณ สามสิบ ส่วน สิบ ตัดออก ก็ได้ แปด สาม ยี่สิบสี่ เดไซน์เป็น ยี่สิบสี่ อ่ะ ชั้นมันจะอยู่ที่ อ๋อ เราต้องเขียนไอ้นี่ก่อนเนาะ ความถี่สะสม สาม สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปด สามสิบ เดไซน์เป็น ยี่สิบสี่ จะอยู่ที่ชั้นที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเก้า อันนี้นะคะ เพราะว่า ยี่สิบสี่ จะมาตกอยู่ชั้นนี้เนาะ แล้วก็ตามสูตร ดี อาร์ ดี อาร์ เท่ากับ L บวก R N ส่วน สิบ ลบ ซิกมา เอฟ แอล หารด้วย F ดี อาร์ คูณด้วย I แทนค่านะคะ ดี แปด เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า บวก ตำแหน่งของเราก็คือ ยี่สิบสี่ ลบ ความถี่สะสมชั้นก่อนมันก็คือ ยี่สิบ หารด้วยความถี่ชั้นมันก็คือ แปด คูณด้วย ห้า ความกว้างนะคะ ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า บวกกับ สี่ ส่วน แปด คูณ ห้า สี่ ห้า ยี่สิบ เนาะ ยี่สิบสี่จุดห้า บวก ยี่สิบ ส่วน แปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก สอง จุด แปด ห้า สี่สิบ สองจุดห้า ตอบ ยี่สิบเจ็ด